ชมดอกไม้ที่บ้านคุณพ่อสามีนะคะ คุณพ่อชอบปลูกดอกไม้มาก เริ่มออกดอกแล้วทุกคน นี่ยังไม่ออกยังไม่เต็มที่นะ ถ้าเต็มที่นี่คือจะแบบว่าเต็มสวนไปหมดเลย นี่แค่เพิ่งเริ่มต้นซัมเมอร์นะคะ วันนี้อากาศดีทุกคนเรากินปิ้งย่างกันจ้า นอกจากปิ้งย่างแล้วยังมีลาบหมู แล้วก็ ราดหน้านี่ของอองนะหิวข้าวมาก ต้นแอปเปิลของคุณสามีปีนี้นะคะ ออกดอกเยอะมากเลย
นี่ปีนี้ต้องดกมากๆเลยแอปเปิลแล้วตัดมาที่ภาพต้นแอปเปิลของอองปีนี้นะทุกคนดอกมันยังไม่มาเลยอะเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ไงนี่ไงเมื่อกี้สามีแบบแซวอองอยู่เลยแบบแอปเปิลถ้าไม่มีนะปีนี้มีแต่ต้นของฉัน อืมดูความแตกต่างของคุณสามีดอกเยอะมากดูของอองคือไม่มีเลย มีอยู่นิดเดียวอยู่ข้างบนก็มีนะจ๊ะเดี๋ยวคอยดูนะว่าของใครจะอร่อยกว่ากันนางอิจฉาต้นของอองแน่เลยที่ของอองอะใหญ่กว่าของนางซื้อพร้อมกันนะแต่ว่าของอองอะก็คือไม่ตัดเลยตัดแต่กิ่งนิดเดียวแต่ของนางตัดทุกปีไม่รู้จะตัดอะไรต้นตัวเล็กแค่นี้ตัดทุกปีนี่เป็นต้นแอปเปิลของเราสองคนนะคะอันนี้ของคุณสามีอันนี้ของอองต้นแอปเปิลสัญญารัก ปลูกในปลูกก่อนวันแต่งงานไม่กี่วันนะคะ
กินอิ่มแล้วนะคะ พ่อกับคุณสามีก็เดินสำรวจบ้านนะคะ อองกับอามิโก้ก็นอน เล่นชิวๆเมื่อกี้อามิโก้ก็นอนอยู่ทุกคน แต่เครื่องตัดหญ้ามานะคะอามิโก้ ตกใจลุกขึ้น เดี๋ยวจะให้ดูไอ้เครื่องตัดหญ้าไปไหนละ นี่ไอ้เครื่องตัดหญ้าหลังบ้าน robot อองไม่รู้ว่านี่คือดอกอะไร แต่มันขึ้นตามป่านะคะ คือมันน่ารักมาก คือมันแบบน่ารักตะมูตะมิสุดๆไปเลย เราขึ้นตามป่าแบบนี้นะ ริมแม่น้ำริมน้ำตก น่ารักมาก
ค่ะทุกคนกลับมาพบกับอองอีกแล้วนะคะ กับช่อง Ong World แล้วแต่อองวันนี้นะคะ ทุกคนก็เป็นงานวันเกิดของคุณสามี แล้วอองก็ไม่รู้จะซื้ออะไรให้คุณสามี ทุกคนอองจะบอกเลยว่าคุณสามีของอองนะ เป็นคนที่ไม่ชอบอะไรนอกจากการชอบตกปลา แล้วซึ่งอุปกรณ์ตกปลาอองก็เพิ่งซื้อให้ไปเมื่อปีที่แล้วนะคะ ทุกคนก็ถ้าเราซื้อของดีๆอะไรเงี้ยมันก็จะไม่พังง่ายมันก็จะอยู่ได้นานอะไรเงี้ย แล้วหนึ่งปีอองจะใช้เงินตัวเองแค่หนึ่งครั้ง ก็คือในงานวันเกิดคุณสามี หรือว่าวันเกิดคุณสามีก็คือซื้อของขวัญวันเกิดให้คุณสามีนั่นเอง แล้วอองก็ไปดูหลายอย่างมากว่าคุณสามีไม่มีอะไรอยากได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยอองก็ไป เจอกระเป๋าใบหนึ่งนะคะ เป็นของหลุยส์วิตตองนะคะ ก็กะว่าจะซื้อให้นาง แล้วนางอ่ะก็ดันไปเห็นว่าแบบอองอ่ะคือ save ไว้ในแบบอ่า favorite อะไรอย่างเงี้ย แล้วนางก็ไปเห็นว่า อุ้ยเธอจะซื้อให้ฉันเหรออะไรอย่างเงี้ย นางก็กันซีนเลยค่ะทุกคน นางก็บอกว่าอย่าซื้อเพราะฉันไม่เอาแบบนี้ฉันไม่ชอบ ฉันไม่ชอบ เธอคิดดูว่า สภาพแวดล้อมสิ่งที่ฉันอยู่แล้วฉันต้องถือหลุยส์วิตตองอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆฉันคงหัวเราะแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยนางไม่เอาจ้ะอองก็โอเคไม่เอาหลุยส์วิตตองโอเคตัดไปอองก็จะไม่รู้จะซื้ออะไรให้นางแล้วอองก็ถามนางว่าเธออยากได้อะไรนางบอกว่านางไม่อยากได้อะไรคือนางมีทุกอย่างแล้วอะไรอย่างเงี้ยนางไม่อยากได้อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย นางแค่อยากได้เค้กแล้วซึ่งเป็นอะไรที่ยากมากวันเกิดของคุณสามีที่ที่อองจะซื้ออะไรให้คืออองต้องบอกเลยว่าคุณสามีของอองนะคะเป็นชาวนอร์เวย์แล้วซึ่งชาวนอร์เวย์อ่ะคือเขาเป็นคนที่รักธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติไม่ใช้แบบไม่หวือหวาไม่สิ้นเปลืองไม่อะไรเลยนะทุกคนคิดดูว่ารถของคุณสามีของอองนะคะคือเป็นรถอะเก่ามากแต่นางอะอองก็ถามนางเมื่อไหร่เธอจะเปลี่ยนอะไรเงี้ย บี เอ็ม คันนั้นนะคะทุกคนนางก็บอกเปลี่ยนทำไมมันก็ยังขับได้อยู่อะไรเงี้ยแต่รถพออองอะทำงานคืออองทำงานไปทำงานนะคะที่ที่อองไปทำงานอะมันห่างไกลจากบ้านอองที่แรกนะที่อองไปทำงานมันก็ห่างไกลจากบ้านอองประมาณขับรถไปประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีได้อะไรเงี้ยพออองต้องใช้รถนะคะเพราะว่ารถของคุณสามีคือเปลืองน้ำมันมากๆกินน้ำมันมากๆแล้วน้ำมันที่นอร์เวย์แพงมากคุณสามีซื้อรถคันใหม่ให้อองค่ะก็เป็นมินิน้องมินิคันนี้นะคะก็คือซื้อรถคันใหม่ให้อองมือหนึ่งเลยจ้าคือแบบซื้อแบบไม่คิดไม่อะไรเลยคืออะไรที่เป็นของเมียคือนางทุ่มเต็มที่แต่ถ้าอะไรที่เป็นของตัวเองคือนางคือไม่เลยคือไม่ไม่เลยอ่ะคือเป็นสามีผู้ประเสริฐเป็นสามีที่ดีมากๆทุกคนแล้วอองก็ไม่รู้อองจะทำอะไรให้นางจะซื้ออะไรให้นาง
แล้วแล้วคืออองก็คิดคิดคิดว่าอองจะซื้ออะไรดีอะไรเงี้ยก็เลยเออทำเซอร์ไพรส์เล็กๆให้นางละกันพอดีอองอะไปเห็นกระเป๋าใส่กระเป๋าของนางนะคะที่แบบว่าใส่พวกแปรงสีฟันยาสีฟันอะไรเงี้ยเวลานางไปทำงานหรือว่านางเดินทางอะไรเงี้ยมันก็เก่าแล้วอะไรเงี้ยอองก็เลยตัดสินใจว่าอองจะไปซื้อกระเป๋าใบนั้นให้นางนะคะแล้วก็ให้เขาห่อสวยๆแล้วก็ทำลูกโป่งลูกโป่งดอกมงดอกไม้แต่งบ้านจัดบ้านนิดนึงนะคะให้คุณสามีเซอร์ไพรส์คุณสามีกลับบ้านพรุ่งนี้ตอนนี้อองก็อยู่ที่ร้านดอกไม้นะคะทุกคนซึ่งอองก็คิดแล้วแหละถ้าอองซื้อดอกไม้เป็นช่อแล้วนางก็คงแบบไม่อินเท่าไหร่นะผู้ชายอองก็เลยจะมาซื้อดอกไม้ที่เป็นต้นนะคะที่แบบว่าอยู่ได้นานๆอะไรเงี้ยไปแต่งบ้านแล้วก็จัดอะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กน่ารักให้นางนั่นแหละเป็นคนที่ง่ายแต่ก็ยากเหมือนกันนะคุณสามีนู่นก็ไม่เอานี่ก็ไม่เอาอะไรเงี้ยก็โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะแล้วก็ลุ้นเป็นกำลังใจให้อองนะว่าอองจะทำเซอร์ไพรส์นางสำเร็จหรือเปล่าแต่เอาจริงๆอะก็คงสำเร็จแหละเพราะว่าจะเซอร์ไพรส์นางพรุ่งนี้พรุ่งนี้อองไปทำงานนางกลับมาบ้านนางเปิดประตูมานางก็คงแบบว้าวอะไรเงี้ยทุกคนโอเคไม่ไม่พูดเยอะเดี๋ยวไปซื้อ
ของแล้วก็เตรียมจัดเซอร์ไพรส์ให้คุณสามีกันค่ะมาร้านดอกไม้นะทุกคนจะเอาดอกไม้ไปแต่งในบ้านค่ะทุกคนสามีของอองจะชอบต้นไม้แบบนี้ไม่รู้จะเอาต้นไหนดีระหว่างต้นนี้ แล้วก็ต้นนี้ เพราะคุณสามีชอบต้นไม้ต้นอะไรแบบเนี้ย <laughs> แต่ถ้าเป็นนางอ่ะอองคิดว่านางชอบแบบนี้แต่เป็นอองอ่ะอองชอบแบบนี้คือบ้านจะได้มีสีสันขึ้นมานิดนึงไม่ใช่แค่เขียวขาวนะคือทุกคนตัดสินใจไม่ถูกนะระหว่างใบนั้นแล้วก็เลย หรือว่าใบนี้ก็คือแบบเป็นหนังนะคะคุณสามีอยากได้อะไรแบบนี้แล้วซึ่งตอนนี้เขาลดราคาอยู่จาก สี่พัน กว่าบาทนะคะ จาก สี่พัน กว่าบาทเหลือประมาณ สามพัน กว่าบาททุกคน เป็นกระเป๋า ที่แบบใส่ทุกคนก็คือสามีอยากได้อะไรแบบเนี้ย คืองงไหม ทุกคนตอนนี้ก็ซื้อของเสร็จแล้วเขาก็มีบริการห่อให้ด้วยนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะห่อให้ด้วยเรียบร้อยนะคะที่ร้านที่เราไปซื้อของ ก็ ที่นอร์เวย์ก็จะห่อแบบง่ายๆ ร้านไหนที่เราไปซื้อของเขาก็จะถามเลยว่า อันนี้คุณซื้อไปให้ใครซื้ออะไรยังไง แล้วก็จะมีบริการห่อให้ด้วยฟรีนะคะ แล้วก็ เอ่อ เขาก็จะมีใบสำหรับเปลี่ยนนะคะสำหรับสมมติว่าเราซื้อไปเขาเรียกว่า byttelapp นะคะ ก็คือถ้าเราซื้อไปแล้วคนที่เราให้เขาไม่ชอบอะไรเงี้ยเขาอยากเปลี่ยนเป็นสิ่งของอย่างอื่นอะไรเงี้ยก็สามารถมาเปลี่ยนได้นะคะ ภายในวันที่ที่เขากำหนด
กะว่าจะซื้อเค้กแต่อองอะคือเป็นคนที่ตื่นสายมาก วันหยุดเราก็ตื่นสายแล้วทุกคนวันนี้ตื่นไปก็ประมาณสี่โมงสี่โมงไปที่ร้านร้านเค้กที่อยากได้ก็คือแครอทเค้กก็คือหมดนะจ๊ะก็คือจะให้อองทำเองก็คงไม่มีเวลาแล้วเพราะว่าวันนี้ตื่นสายแล้วก็กะว่าจะไปซื้อเค้กที่ร้านเค้กแล้วร้านเค้กที่นอร์เวย์คือปิดเร็วมากประมาณสี่โมงอะไรเงี้ยก็ปิดแล้วคืออองไปดูในห้างมันก็ไม่มีเค้กที่เราอยากได้ก็คือไม่มีก็คือหมดก็คือโอเคไม่เป็นไรพรุ่งนี้กะว่าไปทำงานแล้วก็เลิกงานแล้วก็จะซื้อเค้กกลับเข้ามาด้วยนะทุกคนก็ จัดอะไรได้ไม่เยอะหรอกก็คงแบบจัดได้แบบน่ารักน่ารักน่ารักเพราะคุณสามีของออมเป็นคนที่ไม่หวือหวาเป็นคนที่บ้านๆธรรมดาธรรมดาคือติดดินมากทุกคนคือเคยจัดหวือหวาให้นางแล้วนางก็แบบอืมอืมอะไรเงี้ยก็โอเคก็ปีก็จะเป็นธรรมดาง่ายๆนะคะแต่ปีหน้าจัดใหญ่แน่นอนเพราะว่าเป็นปีครบรอบ ห้าสิบ ปีของคุณสามีนะทุกคนก็ต้องเล่นใหญ่นิดนึงนะคะก็นั่นแหละเดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนตอนนี้ก็อยู่ข้างหน้าเบอร์เกอร์คิงนะตื่นเช้ามาก็อยากกินข้าวแต่ก็ยังไม่มีเวลากินข้าวเลยตอนนี้ก็เวลาสองทุ่มแล้วก็จะมากินเบอร์เกอร์คิงนะจ๊ะ
กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะทุกคน ทุกคนอองก็จัดเสร็จแล้วเรียบร้อย จะเป็นของขวัญนะคะ แล้วก็มี card นะคะ ที่อองเขียนความในใจถึงคุณสามี เปลี่ยนใจมาจัดไว้มุมนี้แทน เพราะว่ามุมนี้เป็นมุมของคุณสามีนะคะ ที่นางนั่งนางเดินเข้ามาในบ้านนะคะ แล้วนางจะนั่งพักผ่อนพรุ่งนี้ นางก็จะมาเจอกับของขวัญที่อองเตรียมไว้ให้ แล้วก็เซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆนะคะ อัปเดตน้ำหนักนะคะ ทุกคนตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบจุดห้า นะคะ อองอ่ะไม่ได้ออกกำลังกายมาประมาณ เกือบจะอาทิตย์หนึ่งนะคะ เพราะว่าไม่สบายนะคะ สาเหตุที่อองลดน้ำหนักนะทุกคน เพราะว่าอองสั่งไซส์มา เอ็กซ์ เอส นะทุกคน เพราะฉะนั้นอองต้องลดน้ำหนักนะ เพราะไม่งั้นอองก็ใส่ชุดเดรสชุดนี้ไม่ได้ นี่แหละค่ะทุกคนที่อองลดน้ำหนัก เพื่อที่จะใส่ชุดเดรสชุดนี้นะคะ ในงานแต่งของหลานชาย ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็เริ่มแพ็คของแล้วนะคะ ฝั่งนี้นะคะจะเป็นของของออง แล้วฝั่งนี้จะเป็นของคุณสามีนะคะ แพ็คของเตรียมตัวพร้อมที่จะไปงานแต่งงานของหลาน ชายของคุณสามีนะคะ Good morning ค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็เป็นวันที่เราต้องออกเดินทางแล้วนะคะ ทุกคน อองก็ตื่นตั้งแต่หกโมงเช้านะคะ เพื่อที่จะเตรียมเก็บกระเป๋าแล้วก็เก็บของนะคะ เช็คความเรียบร้อยนะคะ หวังว่าองคงไม่ลืมอะไรนะ เพราะว่าถ้าไปถึงที่นั่นแล้วก็คงไม่มีที่ให้ซื้อแล้วอ่ะ เพราะว่าเป็นเมืองเล็กๆนะคะ อยู่ใกล้ๆกับสวีเดน เมืองที่เราจะไปงานแต่งหลานชายนะคะ เราก็เก็บของแล้วเรียบร้อย แต่งตัวเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคนพร้อมออกเดินทางค่ะ ตอนนี้เรา ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงโรมแล้วนะคะ เราก็จะมาแวะทานข้าวก่อน อองยังไม่ได้ทานข้าวเช้าเลยนะ ก็จะมาแวะทาน เบเกอรี่ แล้วก็เป็นแบบแซนด์วิชเป็นอะไรง่ายๆนะคะ นี่ทุกคนปกตินะ เวลาอองมาต่อแถวยาวเหยียดเลย ค่ะนี่ที่เราซื้อมาชีส แล้วก็เป็นคล้ายๆแบบครัวซอง แล้วก็เป็นชีสเป็นแฮมข้างใน อืมอร่อยมากเลย ข้างในเป็นชีสแล้วก็เป็นแฮม รีบกินแล้วก็รีบขับรถนะคะทุกคน เพราะว่าหนทางอีกยาวไกล ดูนกมาใกล้มาก อองกินขนมปังนะคะ แล้วก็ขนมปังมันหล่นที่พื้น นกก็มากินนะคะ โอเค ทุกคนออกเดินทางได้กินข้าวเสร็จแล้ว ตอนนี้คุณสามีขับรถนะคะ อองก็เป็นคนนั่งเพราะว่า สลับกันนะคะทุกคน อองก็เริ่มเมื่อยแล้ว นี้เราจะเอาอามิโก้นะคะ มาไว้ที่โรงแรม นี่ก็จะเป็นโรงแรมสุนัขนะคะ ของอามิโก้จ่ายแพงมากบอกเลยทุกคน นี่ก็ใกล้จะถึงบ้านของน้องแล้ว นี่ถึงแล้วโรงแรมของอามิโก้นะคะ เอาอามิโก้มาฝากแล้ว
ตอนนี้เราก็ถึงออสโลแล้วนะคะทุกคน เราก็จะขับผ่านออสโลไปที่เมืองที่เราจะไปนะคะ ห่างจากออสโลประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ ก็ ถ้ารู้ว่าขับผ่านออสโลนะอองก็จะแวะออสโลก่อน แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะแวะตอนกลับนะคะทุกคน
ถึงแล้วทุกคนที่ที่เราจะมา โอ้ยาวนานน่าเบื่อมากนั่งรถมาตั้งสิบกว่าชั่วโมงนะ ถึงแล้วนะคะทุกคนโรงแรมที่เราอยู่นี่เลยค่ะ อยู่ใจกลางเมือง เลย แล้วก็มีห้างแล้วก็เดินไปกินข้าว เดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูข้างในโรงแรมกันนะคะทุกคน นี่คือบรรยากาศข้างในโรงแรม ข้างนอกดูดีมาก พอเข้ามาข้างในแล้วแอบเก่านิดนึงนะทุกคน แต่อยู่ใจกลางเมืองเลยนะ หิวข้าวมาก เดี๋ยวเข้าไปดูในห้องกัน แล้วก็เดี๋ยวจะไปหาอะไรทาน นี่คือห้องของเราทุกคน ห้องใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ห้องใหญ่มาก ห้องยาวมากเลย แล้วเดี๋ยวจะให้ดูวิวข้างนอกนะคะ โอ้ยของเยอะมาก พลุงพลังมาก มาแค่สองวันนะทุกคน นี่คือวิวของเรา อยู่ใกล้ๆกับห้างเลยอะ ตอนนี้กำลังเดินไปกินอาหารไทยนะคะ ที่นี่เลยจะมากินข้าว ตอนนี้ที่เรามานะคะ ร้านค้าคือปิดแล้ว เรามาตอนนี่ก็เป็นเวลาทุ่มหนึ่งนะ ร้านคงร้านค้าอะไรก็ปิดหมดแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาเดินกันใหม่ อุ้ย พรุ่งนี้ก็ไม่ได้มาทุกคน พรุ่งนี้ต้องเตรียมตัวไปงานแต่ง ร้านไทยที่เราจะมากินอยู่ข้างๆกับร้านอาหารจีนเลยนะคะ อยากกินก๋วยเตี๋ยวมาก เดี๋ยวไปดูว่ามีก๋วยเตี๋ยวไหม ธงชาติไทย ติดแบบ ก๋วยเตี๋ยวหอมมาก อร่อยมาก คือชิมน้ำไปแล้วเมื่อกี้ เข้มข้นมาก หอมมาก ดูชาม ใหญ่เวอร์ คือมันอร่อยมาก ปรุงแล้วคืออร่อยมาก แล้วนี่ผัดไทยของคุณสามีค่ะ ผัดไทยหมู กินหมดแล้วค่ะทุกคน ถ้วยใหญ่มาก แต่ก็กินหมดนะ น่ารักมากเลย หมีนอนแช่น้ำในอ่างนะคะ หมีทองคำ อ่างหิน โรงแรมของเรา และนี่ก็ร้านอาหาร ก็เป็นโซนนั่ง ชิลๆนะคะ เมื่อกี้เราก็เดินไปกินข้าวจากข้างในนั้นมา เดี๋ยวเราจะมานั่งเล่นที่ร้านซูชิร้านนี้นะคะ ดื่มไวน์ดื่มอะไรนิดหน่อย นี่ค่ะ มากับสองหนุ่ม สองหนุ่มสองมุม พ่อสามีแล้วก็คุณสามี นี่เข้ามาก็เป็นห้างเลยนะทุกคน โรงแรมคืออยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้ามาก Good morning ค่ะทุกคน ตื่นเช้ามาก็ ลงมาทานอาหารเช้าข้างล่างโรงแรมนะคะ กับคุณสามี โอเคทุกคนวันนี้ก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ นี่คือชุดที่อองจะใส่ไป ก็เป็นประมาณนี้ วันนี้รีบนะทุกคน เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปก่อนนะ แต่งตัวรีบมาก แล้วไปกินข้าวมาพุง ลืมเอาจีสติงมาทุกคนใส่เป็นกางเกงในไร้ขอบนะ แต่มันขึ้นชัดมากเลยอะดู นี่นะคะ ก็ชุดที่อองจะใส่ไปงานแต่ง ก็อยู่บนรถแท็กซี่แล้วเตรียมพร้อมที่จะไป ที่งานแต่งนะคะทุกคน เมื่อกี้ก็แวะไปถ่ายรูปมานิดนึงนะ ก็ คือได้รูปสวย แต่ก็ถ่ายเร็วมาก ถ่ายภายในห้านาที เพราะว่าต้องรีบ คือรีบมากๆ ก็นั่นแหละค่ะทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันที่งานแต่ง เดี๋ยวก็จะพยายามเก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างงานแต่งที่นอร์เวย์นะคะ งานแต่งของอองก็คล้ายๆแบบนี้ แต่ว่าของอองก็คือจัดที่ร้านเขาจัดเลี้ยงให้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง ญาติๆคือมากันเยอะมากแล้ว เสร็จพิธีข้างในนะคะ ทุกคนก็จะออกมายืนข้างนอกแบบนี้ เพื่อถ่ายรูปนะคะ ตอนนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ ก็ได้ขึ้นรถแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวก็จะขับไปแล้ว ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่งานแล้วนะคะ สถานที่จัดงานเลี้ยงก็จะอยู่ที่นี่ เขามี snack bar ให้ด้วยนะทุกคน คือจัดงานน่ารักมาก มีป๊อปคงป๊อปคอร์น แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบาร์นะคะ มีจุดถ่ายรูป ตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ ให้ดูบรรยากาศ จานที่สองของวันนี้นะคะทุกคนก็เป็นเนื้อวัวแต่อองทานไม่ได้ เดี๋ยวอองก็จะให้คุณสามีอองก็จะทานแค่มันฝรั่งอบนะคะ นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นอาหารของอองที่อองทานได้ ก็จะเป็นผักแล้วก็ซอสแล้วก็มันฝรั่งค่ะ ส่วนเนื้อเอาให้คุณสามีหมดแล้วค่ะ พ่อแม่ฝ่ายเจ้าสาวนะคะร้องเพลงให้ทุกคนฟังนะคะอวยพรคือน่ารักมาก ตอนนี้ของหวานแล้วนะคะทุกคนหลังจากของหวานเสร็จก็จะเป็นเค้กนะคะ ต่อไปนี้ก็จะกินเค้กนะคะทุกคนมีเค้กมีอะไรเยอะ <laughs>